นี่ค่ะ ครูจะใช้ไฟฉาย UV ส่องไวรัสเรืองแสงบนตัวแพรวให้ดู
โอ้ มันอยู่บนตัวเราจริงๆด้วยค่ะครู แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงคะ เกิดขึ้นตอนไหนเมื่อไหร่แล้วเราจะทำยังไงอะคะครู
ตอนไวรัสจิ๋วสิ่งมีชีวิตสร้างพิษก่อโรค เป็นอะไรหรือเปล่าคะแพรว
มันเหมือนจะจามอะค่ะครูแต่ก็แบบจามไม่ออกสักทีสงสัยน่าจะแพ้ฝุ่นแน่เลยค่ะเนี่ย
แต่ว่าบ้านเราก็ไม่มีฝุ่นนะคะ
หรือว่าอะไรคะครู
หรือว่า แพรวกำลังติดเชื้อไวรัส หรือจะมีเชื้อไวรัสอยู่ในร่างกาย
ไวรัสเหรอคะแล้วอย่างนี้เราจะเป็นอะไรมากไหมอะคะครู
อ๋อใจเย็นๆก่อนค่ะถ้าอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวแพรวต้องไปให้คุณหมอตรวจดูซะหน่อยนะคะ
อ๋อดีเหมือนกันค่ะครูไปค่ะ
ไป
สบายใจแล้วค่ะหมอบอกว่าก็น่าจะแบบแพ้พวกอากาศกับแพ้ฝุ่นมากกว่าไม่ได้เป็นอะไรมากค่ะครูแต่เอ๊ะเมื่อกี้ที่ครูบอกว่าเราอาจจะแพ้ไวรัสอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันเป็นยังไงอะคะครู
อ๋อถ้าแพรวสงสัยนะคะว่าอะไรคือไวรัสถ้าอย่างนั้นเราไปหาคำตอบกันค่ะใน Lab Zaa ท้าทดลอง ก่อนอื่นนะคะเรามาทำความรู้จักไวรัสกันก่อนค่ะ ไวรัสนะคะมาจากภาษาลาตินค่ะที่แปลว่าเป็นพิษ
อุ้ย
ไวรัสเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่เล็กมากๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะมองผ่านกล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสงก็จะมองไม่เห็นค่ะ
โอ้โห
และที่สำคัญไวรัสเนี่ยสามารถก่อโรคให้กับสิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลกเลย ไม่ว่าจะเป็นพืชสัตว์แบคทีเรียหรือแม้แต่จุลินทรีย์อาเคียก็ด้วย
โหฟังดูน่ากลัวมากๆเลยนะคะเนี่ยเอ๊ะแต่ว่าไวรัสเนี่ยมันเล็กขนาดนี้แล้วเราเองเนี่ยค้นพบไวรัสครั้งแรกเนี่ยเมื่อไหร่เหรอคะ
โห ในประวัติศาสตร์นะคะมีหลักฐานว่ามนุษย์เราเนี่ยมีไวรัสเข้ามาโจมตีและได้รับความเสียหายเมื่อ 2,000 ปีที่แล้วค่ะ
โอ้นานมาก
ใช่ค่ะโดยมีหลักฐานบันทึกไว้นะคะว่า มีการเกิดโรคฝีดาษ ในจีน แล้วก็ยังมีการบันทึกอีกค่ะว่าเกิดโรคโปลิโอในอียิปต์
อืม โอ้โห
ซึ่งมีการศึกษาเกี่ยวกับไวรัสเนี่ยในปีคริสตศักราช 1886 จนถึง 1892 ค่ะ ไวรัสชนิดแรกที่เราพบนะคะ เป็นไวรัสใบด่างในต้นยาสูบค่ะ หรือว่า Tobacco Mosaic Virus
อืมอืมอืมแล้วเราค้นพบในสัตว์เหรอคะเมื่อไหร่อะคะ
อ๋อ ถ้าเป็นในสัตว์เนี่ย ก็จะพบในปีคริสตศักราช 1898 ค่ะ ซึ่งเป็นไวรัสที่ก่อโรคเกี่ยวกับมือเท้าปากในปัจจุบัน
อืม
ส่วนในแบคทีเรียนะคะ ก็ขยับออกมาค่ะ ในปีคริสตศักราช 1917 เป็นแบคทีเรียที่เรียกว่า
ค่ะ
bacteriophage หรือว่าเรียกว่าฟาจก็ได้
อือฮึ อ๋อ
แล้วก็ในปีคริสตศักราช 1935 มนุษย์เราก็สามารถที่จะแยกเจ้าไวรัสออกจากสิ่งมีชีวิตได้ค่ะ
ค่ะ โอ
ซึ่ง้จะเห็นว่าในช่วงนั้นน่ะมนุษย์เรามีความสนใจเกี่ยวกับไวรัสมากๆเลยค่ะ จนมีสาขาที่เรียกว่าไวรัสวิทยาเลยล่ะ
อืม อืมแล้วแบบนี้ไวรัสทั่วๆไปเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงเหรอคะ
ไวรัสนะคะ อย่างที่บอกว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ขนาดเล็กมาก ขนาดของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 10 จนถึง 300 นาโนเมตร
อ
เราจะสามารถมองเห็นไวรัสได้เมื่อใช้กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนค่ะ
ืม
ซึ่งมีกำลังขยายถึง 100,000 เท่า โอ้ แล้วเมื่อเราส่องดูนะคะ เราก็จะพบโครงสร้างของไวรัสค่ะ ซึ่งเป็นโครงสร้างที่ไม่ใช่เซลล์สมบูรณ์ เราก็จะเรียกกันว่าอนุภาค
อืมอืม งั้นก็เท่ากับว่าไวรัสเนี่ยไม่ใช่เซลล์แต่เป็นเพียงแค่อนุภาคเท่านั้นเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าอนุภาคของไวรัสเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยกรดนิวคลีอิกไม่ว่าจะเป็น DNA หรือว่า RNA อย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ แล้วก็จะถูกห่อหุ้มไปด้วยเปลือกโปรตีนที่เรียกว่า protein coat เราเรียกอีกอย่างว่าแคปซิด ซึ่งแคปซิดนะคะก็จะประกอบไปด้วย capsomere ที่หน้าตาคล้ายๆกันเนี่ยเรียงตัวกันนั่นเอง ในบางครั้งเราสามารถเรียกว่านิวโรโปรตีนก็ได้
อ๋อ
และในไวรัสบางชนิดนะคะ ก็จะมีเปลือกหุ้มอีกชั้นหนึ่งค่ะ ที่เรียกว่า envelope นั่นเอง
อืม โครงสร้างไม่เหมือนเซลล์พื้นฐานที่จะต้องมีทั้งเยื่อหุ้มเซลล์ไซโทพลาซึมแล้วก็นิวเคลียสจริงๆด้วยอะค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และก็เพื่อให้แพรวแล้วก็น้องๆนะคะ มองเห็นโครงสร้างของไวรัสได้ง่ายขึ้นนะคะ เราไปทำกิจกรรมกันค่ะ ในกิจกรรมโมเดลเจ้าไวรัส กิจกรรมโมเดลเจ้าไวรัส อุปกรณ์นะคะก็จะมีนี่เลย เป็นรูปพลาสติกทรงกลม นะคะ ดินน้ำมัน เกสรดอกไม้ปลอม และก็ลวดกำมะหยี่ วันนี้เราจะมาจำลองไวรัสที่ชื่อว่าโคโรนาไวรัส
ว้าว
ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะ อย่างที่บอกเนาะว่าไวรัสเนี่ยจะประกอบไปด้วยกรดนิวคลีอิกที่จะเป็น DNA หรือว่า RNA อย่างใดอย่างหนึ่งเนาะ วันนี้เราก็จะใช้นี่เลยค่ะ ลวดกำมะหยี่ในการแทนกรดนิวคลีอิกพวกนั้น
อ่า
โดยเราจะทำการขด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 ให้มีลักษณะคล้ายกับ DNA ที่อยู่ตรงกลาง
อืม
โอเค หลังจากนั้นนะเราก็จะนำ DNA มาใส่ในเปลือกโปรตีนที่เราเรียกว่าแคปซิด
อ๋อ
ก็คือแทนด้วยนี่เลย ลูกบอลพลาสติก
ค่ะ
ใส่ไว้ด้านในนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเจ้าตัวโคโรนาไวรัสเองเนี่ยก็ยังมีตัว envelope อีกทีนึงห่อหุ้ม เราก็จะใช้ดินน้ำมันสีแดงในการปั้นทับลงไปค่ะ และในโคโรนาไวรัสนะคะก็จะมีหนาม ที่เรียกว่า
อืม
envelope protein
อ๋อ
เราก็จะใช้นี่เลยค่ะ เกสรดอกไม้จำลองจำนวน 3 ก้าน แล้วก็ปักลงไป ยังไม่พอค่ะ เจ้าตัว envelope protein ของโคโรนาไวรัสไม่ได้มีแค่หนามอย่างเดียว
อืม
เราก็จะใช้เป็นเกสรดอกไม้ปลอมเหมือนกันนะคะ ใส่ลงไปด้วย
อ๋อ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มประกอบกันเลย
มาเลยค่ะ
โอเค งั้นแพรวขด DNA ให้หน่อยละกันนะคะ
ได้ค่ะ เกลียว
ใช่แล้ว
มันเหมือนในตัวบุ้งเลยอะ นี่โอเค
โอเค
ได้แล้ว
เสร็จแล้วก็นำ DNA ใส่ลงไปในตัว
มา อืม
แคปซิดเลย
นี่ได้แล้วค่ะ
ว้าว ทำเสมือนเลยล่ะค่ะ เป็นไงคะ หน้าตาของโคโรนาไวรัสที่ทำให้เกิดโรคโควิด -19
นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ ถ้าเราเปิดออกมาด้านในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
น่าเห็นลักษณะของตัว RNA ที่อยู่ข้างในด้วย
อืมใช่แล้วอืม ว่าแต่ไวรัสเนี่ยมันมีหน้าตาเหมือนกันแบบนี้หมดเลยเหรอคะ
อ๋อไม่ค่ะ ไวรัสยังมีรูปร่างอื่นๆด้วย ไม่ว่าจะเป็นแบบไอโคซาฮีดรัล ซึ่งมีลักษณะเหมือนสามเหลี่ยมสองรูปต่อกัน
อืม
หรือจะเป็นแบบ complex ค่ะ เป็นแบบเชิงซ้อน ที่จะมีรูปร่างปนกันตั้งแต่
อืม
2 แบบขึ้นไป ไม่ว่าจะเป็นแบบหลายเหลี่ยมที่เป็น polyhedral
ค่ะ
หรือว่าจะมีแบบ helical ที่เป็นแบบเกลียว ซึ่งแบบเกลียวเนี่ยก็จะเกิดจากการที่มีลักษณะแท่งยาวของ
อืม
capsomer หรือว่ากรดนิวคลีอิกอะค่ะ เรียงตัวกันเป็นเกลียวคล้ายกับบันไดเวียน
อืมจะว่าไปมันก็มีไม่กี่แบบเองนะเนี่ยแบบนี้ก็ไม่น่าจะน่ากลัวเท่าไหร่
โอ้ใครบอกล่ะคะ ถึงแม้ว่าเจ้าตัวไวรัสเนี่ยจะมีโครงสร้างแค่ไม่กี่รูปแบบ แถมยังมีลักษณะที่ไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่ แต่ถ้าเมื่อใดสิ่งมีชีวิตได้รับไวรัสเข้าไปอยู่ในเซลล์ เจ้าไวรัสก็จะทำการสั่งให้เซลล์นั้นทำการเพิ่มจำนวนไวรัสจำนวนหลาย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 พันซ้ำขึ้นมาเลยค่ะ
โอ้โห
และในระหว่างที่เกิดการจำลองไวรัสขึ้นมา ก็จะทำให้เกิดการกลายพันธุ์ของไวรัสขึ้นด้วย คราวนี้แหละค่ะ สิ่งมีชีวิตที่โดนไวรัสเข้าไป ก็จะไม่สามารถรับมือกับไวรัสชนิดนั้นได้ทันด้วย
โอ้
และไวรัสนะคะสามารถแพร่กระจายได้หลายทางมากเลยค่ะ แล้วบางทีไวรัสอาจจะอยู่รอบๆตัวแพรวแล้วก็ได้
ฮะ อยู่บนตัวเราอย่างเงี้ยเหรอคะเฮ้ยแล้วเราจะรู้ได้ยังไงอะคะว่ามันอยู่บนตัวเราแล้วหรือยังอะ
นี่ค่ะ ครูจะใช้ไฟฉาย UV ส่องไวรัสเรืองแสงบนตัวแพรวให้ดู
โอ้โห มันอยู่บนตัวเราจริงๆด้วยค่ะครูแล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงคะเกิดขึ้นตอนไหนเมื่อไหร่เราจะทำยังไงอะคะครู
ถ้าแพรวอยากรู้นะคะ ว่าไวรัสเรืองแสงไปอยู่บนตัวแพรวได้ไง เราจะไปเฉลยกันค่ะ ในกิจกรรมไวรัสแฝงตัว สำหรับกิจกรรมไวรัสแฝงตัว ครูเช่ได้ใช้ผงเรืองแสงแทนไวรัส ทาลงบนฝ่ามือของครูเช่ และนำไปแตะบนตัวแพรวในจุดต่างๆ เมื่อเราทำการฉายไฟฉาย UV ลงบนตัวแพรว จะเห็นว่าไวรัสจำลองของเราติดอยู่บนส่วนต่างๆ บนตัวแพรวเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ โดยที่แพรวไม่รู้ตัวเลย
อือหือไม่รู้เลยนะคะเนี่ยว่ามันมาติดตั้งแต่ตอนไหนอะโหถ้าเกิดเป็นไวรัสจริงๆป่านนี้เราคงต้องติดเชื้อไวรัสไปแล้วแน่เลยอะ ว่าแต่ไวรัสเนี่ยสามารถทนอยู่นอกเซลล์ผิวของเราเนี่ยได้นานแค่ไหนเหรอคะ
โอ้ ไวรัสนะคะจะไม่ได้ทนทานมากเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าตัวไวรัสไม่ได้มีผนังเซลล์ที่แข็งแรง ถ้าหากไวรัสอยู่นอกพื้นผิว หรือว่าอยู่ตามพื้นผิวต่างๆเนี่ยที่อุณหภูมิห้องก็จะสามารถเสียสภาพได้
อืม
หรือถ้าอยู่ในอุณหภูมิประมาณ 35 จนถึง 56 องศาเซลเซียสเนี่ยไวรัสก็เสื่อมสภาพเหมือนกัน ถ้าทิ้งไว้ประมาณ 35 นาที แต่ก็จะมีไวรัสบางชนิดนะคะ ที่สามารถทนความเย็นได้ถึง-75 องศาเซลเซียส
โอ้โหแต่จะว่าไปก็ดูแล้วไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ อืม
เดี๋ยวค่ะแพรวจะจามแบบนี้ไม่ได้นะคะ ถ้าหากว่าแพรวเนี่ยมีเชื้อไวรัสอยู่ในตัว วิธีการจามของแพรวแบบนี้ก็จะทำให้ไวรัสแพร่กระจายไปได้นะคะ
โหครูจามแค่นี้เองไวรัสมันจะแพร่กระจายไปได้ไกลสักแค่ไหนกันเชียว โอ้ย
ไม่เชื่อใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะให้แพรวไปพิสูจน์ด้วยตาของตัวเองค่ะ ในกิจกรรมไวรัสเบาหวิว กิจกรรมไวรัสเบาหวิว อุปกรณ์ก็จะมีนี่เลยกระบอกฉีดน้ำซึ่งสามารถปรับขนาดของละอองได้ แล้วก็จะมีน้ำสีค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะเลือกสีสักหนึ่งสีใส่ลงไปในกระบอกเลย
ค่ะ
หลังจากนั้นเราจะทำการปรับให้ละอองน้ำที่ออกมานะคะมีขนาดใหญ่ที่สุดเลยค่ะ
ว้าว
แล้วเราก็จะทำการ ลองฉีดละอองน้ำออกไปค่ะ
ได้เลยค่ะ
โอเคถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะ
ไปค่ะ ทีนี้พอก็ใส่สีแดงลงไปค่ะ
โอเคค่ะถ้าอย่างนั้นสีแดงเราจะแทนอนุภาคขนาดใหญ่ แพรวจำลองการจามได้เลยค่ะโดยการฉีดน้ำออกไป
อ๋อ ได้ค่ะงั้นจะจามแล้วนะคะ1 2 3
1 2 3
โอ้
อนุภาคใหญ่ๆก็จะมีการกระจายตัว และอนุภาคเล็กๆก็จะกระจายได้ไกลกว่า
ค่ะ
แต่เพื่อให้ชัดขึ้นนะคะเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนให้น้ำที่อยู่ในกระบอกฉีดน้ำกลายเป็นสีน้ำเงินค่ะแล้วก็ทำการปรับละอองน้ำให้เล็กลงเพื่อแทนอนุภาคของไวรัสที่มีขนาดเล็กมากๆนั่นเองค่ะโอเคค่ะ
อ๋อ ได้เลยค่ะ
งั้นไปเปลี่ยนน้ำกัน โอเค เราทำการเปลี่ยนสีน้ำที่อยู่ในกระบอกฉีดแล้วนะคะสีน้ำเงินเราจะแทนอนุภาคของไวรัสที่มีขนาดเล็กมากๆโอ
ได้เลยค่ะ
เคถ้าอย่างนั้นแพรวทำการจำลองการจามได้เลย
ได้ค่ะฉีดเลยนะคะ
ค่ะ
1 2 3โอ้
นี
โห่ ไปไกลขนาดนั้นเลย
มาไกลมากเลยใช่ค่ะ
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยนะคะเนี่ยว่าไวรัสจะปลิวไปได้ไกลขนาดนี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ถ้าเราสังเกตดีๆนะคะ เราจะเห็นว่าถ้าหากเป็นอนุภาคของหยดน้ำที่ใหญ่ๆ ซึ่งเราแทนด้วยอนุภาคของไวรัสขนาดใหญ่เนาะ ก็จะมีระยะการกระจายเนี่ยที่ไม่ได้กว้างมาก
อืม
แต่ถ้าหากว่าละอองเนี่ยอนุภาคมีขนาดเล็กมากๆ ก็จะมีความสามารถในการปลิวหรือกระจายออกไปได้ไกลนั่นเอง
โอ้โหไกลจนถึงนู่นเลยนะคะเนี่ย
ใช่
แล้วแบบนี้ไวรัสสามารถแพร่กระจายด้วยวิธีอื่นได้อีกไหมคะ
วิธีหลักๆที่ไวรัสเนี่ยจะใช้ในการแพร่กระจายก็คืออาจจะใช้สิ่งมีชีวิตในการนำไวรัสไปค่ะ
โอ
ที่เราเรียกกันว่าพาหะ
้
อย่างเช่นไวรัสไข้หวัดใหญ่ไวรัสที่เป็นซาโควี2อีสุกอีใสฝีดาษหัดพวกนี้ก็จะแพร่กระจายผ่านการไอแล้วก็จาม ถ้าเป็นไวรัสตระกูลพวกโนโรหรือว่าโรตาเนี่ยนะคะ จะเป็นไวรัสที่เกี่ยวข้องกับกระเพาะอาหารแล้วก็ลำไส้อักเสบ
อืม
คราวนี้ค่ะก็จะมีการแพร่เชื้อโดยผ่านอุจจาระ เข้าไปที่ปาก
อ๋อ โอ้
มือเราอาจจะไปปนเปื้อนกับไวรัสชนิดนี้ค่ะ แล้วก็อาจจะเข้าทางปากขณะที่เรากินเข้าไปืก็ทำให้ติดเชื้อได้
อ ม
แล้วถ้าหากเป็นพวกตระกูลไวรัสที่ทำให้เกิด HIV พวกนี้ก็จะผ่านเพศสัมพันธ์แล้วก็เลือดที่มีการปนเปื้อนเชื้อ HIV ได้ค่ะ
อืม น่ากลัวเหมือนกันนะคะเนี่ยพอเคยดูจากรายการคนสู้โรคอะค่ะเขาบอกว่ามีไวรัส RSV ที่เคยเกิดขึ้นกับกลุ่มเด็กเล็กด้วยนะคะไปดูกันค่ะ
รู้กันไหมคะ ทุกปีเมื่อถึงช่วงปลายฝนต้นหนาว ในอากาศเย็นๆ อาจมีภัยร้ายแฝงมาด้วย นั่นก็คือไวรัส RSV ค่ะ ไวรัส RSV นี้เป็นสาเหตุของการติดเชื้อทางเดินหายใจ ที่เกิดได้กับคนทุกวัย แต่มักเกิดกับเด็กเล็กอายุต่ำกว่า 2 ปี เด็กที่ป่วยในช่วงแรกจะมีอาการคล้ายไข้หวัดธรรมดาคือ มีไข้ ไอ คัดจมูก มีน้ำมูก จากนั้นก็จะมีอาการหายใจลำบาก หายใจหอบเหนื่อย มีไข้สูง ไอมาก ไอถี่ มีเสียงหายใจดังวีด ซึ่งการรักษาโรคไวรัส RSV นี้ยังไม่มีวัคซีนที่สามารถรักษาโรคได้ ดังนั้นแพทย์จึงต้องรักษาตามอาการ
ช่วงรู้สู้โรคค่ะ ช่วงนี้นะคะต้นอ้อยังอยู่ที่คลินิกของคุณหมอต้นค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของไวรัส RSV รู้ทันป้องกันได้ค่ะ คุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านนะคะ เคยได้ยินว่าไวรัส RSV แล้วก็กำลังแพร่ระบาดนะคะ จะมาในช่วงปลายฝนต้นหนาวด้วย เราจะป้องกันได้อย่างไรบ้างนะคะ วันนี้มาร่วมพูดคุยกับนายแพทย์กฤษดาศิรามพุทธผู้อำนวยการศูนย์เวชศาสตร์อายุรวัฒน์ชะลอวัยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับ
พูดถึงเรื่องของไวรัส RSV ค่ะ ช่วงปลายฝนต้นหนาว ไข้หวัดก็มา RSV ก็มา บางท่านยังไม่เข้าใจนะคะว่าไวรัส RSV คืออะไร ให้คุณหมอต้นอธิบายสักนิดหนึ่งค่ะ
หนึ่งเลยครับ RSV เป็นไวรัสชนิดหนึ่งนะครับ มันเป็นตัวย่อนะครับ มันย่อมาจาก
ค่ะ
Respiratory Syncytial Virus หรือถ้าแปลง่ายๆก็คือไวรัสที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ ถ้ามันเป็นไวรัสที่เกี่ยวกับทางเดินหายใจ บวกกันแล้วผลลัพธ์ก็คือทางเดินหายใจติดเชื้อครับ
แล้วแบบนี้จะต่างยังไงกับไข้หวัดปกติอะคะ
คำถามดีครับ
ค่ะ
เพราะว่าอาการแรกของมันเนี่ยจะคล้ายกับไข้หวัดใหญ่เลย สังเกตไหมครับคุณต้นอ้อเมื่อไหร่ที่อากาศเปลี่ยนเนี่ยสมัยปีก่อนๆเนี่ยครับ RSV นี่แทบจะไม่ดังเลยนะฮะแต่ว่าจะมีเรื่องของฟลูหรือไข้หวัดใหญ่เข้ามาแต่ปีนี้เนี่ยฟลูยังยอมหลีกทางให้เลย
ค่ะ
RSV มาขโมยซีนแล้ว
มาก่อนเลยนะคะ
ถูกครับเพราะว่าจริงๆแล้ว RSV เนี่ยครับมันทำให้เกิดอาการคล้ายไข้หวัดใหญ่ก็จริงแต่มันจะมีกลุ่มที่จำเพาะ
อืม
ต้องเรียกว่าเป็นที่ชอบของมันอยู่นั่นคือกลุ่มเด็กๆครับ
ค่ะ ใช่เพราะเราจะได้ยินว่าแพร่ระบาดในเด็ก
โรงเรียนใช่ครับ
เด็กเล็กเด็กทารกเนี่ยจะเยอะมากเพราะอะไรอะคะ
เพราะว่ามันเป็นไวรัสที่จะเจอได้ในเด็กนะครับเป็นส่วนใหญ่
แล้วไวรัส RSV ในผู้สูงวัยจะแตกต่างจาก ในเด็กทารกไหมคะหรือว่าในเด็กเล็กไหมคะคืออาการจะรุนแรงกว่าไหมคะ
จริงๆแล้วอาการคล้ายกันเลยครับคุณต้นอ้อจากที่ผมตรวจคนไข้ในคลินิกมาเนี่ยครับจำง่ายๆถ้ามีไข้มีไอและมีหอบไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กหรือผู้ใหญ่
ค่ะ
นะครับต้องรู้เลยว่าให้สงสัยไว้ได้ว่าอาจจะเป็นโรคติดเชื้อทางเดินหายใจ
และอย่างเป็นไข้บางคนเป็นไข้ต้องเป็นไข้ขนาดไหนสูงขนาดไหนถึงเสี่ยงกับการเป็นไวรัส
ครับ
RSV อะคะเขามีบอกไว้ไหมคะ
ไข้เบอร์ไหนใช่ไหมครับจริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องถึงขนาดว่าอาจจะมีไข้ที่เป็นตัวเรียกว่าเริ่มต้นก็ได้นะครับหรือว่าไข้สูงก็ได้พวกนี้
ใช่ค่ะ ไข้สูงกว่าปกติ
ก็ได้เหมือนกันครับ
เพราะจริงๆไข้หวัดปกติทั่วไปเราก็เป็นไข้แล้วเหมือนกันนะคะ
ถูกครับอาจจะเป็นไข้แบบลุมๆก็ได้ครับพวกนี้ก็คือไม่สามารถที่จะ
อืม
ต้องเรียกว่าปล่อยได้หรือว่าประมาทได้ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกว่าเราเป็นไข้เราไอเราหอบ เราก็ควรไม่ควรนิ่งนอนใจควรจะไปพบแพทย์ไปหาคุณหมอดูว่าอาการแบบนี้เนี่ยเสี่ยงกับการเป็นไวรัส
อืม
RSV หรือเปล่าเพราะเขาบอกว่าถ้าเราติดเชื้อไวรัส RSV นะคะถ้าเรานิ่งนอนใจไวรัสชนิดนี้เสี่ยงถึงขั้นเสียชีวิตได้ด้วยจริงป่ะคะ
อืมใช่คุณต้นอ้อพูดถูกเลยครับเพราะว่าเมื่อไหร่ที่มันลงปอดเนี่ยนะฮะคือ
อืม
RSV เนี่ยมันเป็นชนิดของไวรัสอันหนึ่งที่เขาเรียกว่า Orthopneumovirus คำว่า pneumo ก็คือปอด
อืมค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ชอบของมันก็คือปอด
อืม
ถ้าเมื่อไหร่ลงปอดแล้วมันจะทำให้หลอดลมฝอยในปอดตีบมีมูกอักเสบบวมขึ้นมาลองนึกภาพครับปกติเนี่ยหลอดลมเราหายใจได้ปกติเพราะมันขยายดีนะครับแต่เมื่อไหร่ที่หลอดลมตีบมีมูกเข้าไปมันเหมือนกับเราจมน้ำอะครับแต่เป็นจมน้ำบนบก
อืม เหมือนหายใจไม่ออกเหรอคะ
ถูกต้องถูกต้องเลยครับคุณต้นอ้อเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่จะเสียชีวิตได้ถ้าเกิดว่าไม่ได้รักษาให้ทันหรือในบางคนถ้าไม่เสียชีวิตก็คือต้องเข้า ICU นะครับแล้วก็ใช้เครื่องที่เรียกว่าเป็นเครื่อง
อืม
ตัวที่เป็น respirator ก็คือช่วยกระตุ้นการหายใจถูกต้องใช่เลยครับ
เหมือนเครื่องช่วยหายใจ โอ้โฮ
ต้องใส่ท่อช่วยหายใจอะครับ
ค่ะนั่นแบบนี้คือถ้าเราเป็นเราจะรักษายังไงได้บ้างคะ
หนึ่งเลยครับ RSV มีข้อเสียนิดนึงจะเรียกว่านิดก็ได้นั่นก็คือมันเป็นเรื่องของไวรัสที่ยังไม่มียารักษาเพราะฉะนั้นเขาจะรักษาตามอาการครับ
อืม
ใช่ครับแต่ข้อแม้ก็คือว่าถ้าเราภูมิดีภูมิแข็งแรงมันก็ไม่ใช่ตัวที่น่ากลัวเสมอไปครับถึงแม้ว่ามันจะยังไม่มียารักษา
ค่ะ ค่ะ
ยังไม่มีวัคซีนเขาคิดวัคซีนกันมาตั้งแต่สมัยปีทศวรรษที่ 60 นะครับก็คือ 1960 50-60 ปีแล้ว นะครับ
ยังไม่มีวัคซีนที่จะมาฆ่าไวรัสชนิดนี้เลยเหรอคะ
ก็ยังไม่มีวัคซีนเลย ใช่ใช่ครับก็ยังไม่ได้วัคซีนชนิดที่แบบเรียกว่าเจ๋งๆที่จะมาฆ่าได้แต่ทีนี้เนี่ยครับที่รอดกันได้แล้วก็ผ่านมาได้ก็เพราะว่าภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงแล้วก็การรักษาที่รักษาตามอาการที่ถูกต้องด้วย
นั้นเราควรจะป้องกันนะคะไม่ให้เราติดเชื้อไวรัส
ใช่ครับ
RSV
ดีใจมากเลย
แล้วเราจะป้องกันยังไงดีคะ
เห็นแววตา คุณต้นอ้อพอบอกว่ามันไม่มียารักษาเนี่ยบอกว่า
แล้วเราต้องป้องกันค่ะ
กำ ลังจะเดาว่า
เราอย่าเป็นดีกว่า
งั้นเราต้องทำบุญเยอะๆ
ค่ะ เผื่อเราจะได้ไม่เป็นนะคะ
<laughs> เราต้องป้องกันถูกเลยครับนะฮะโดยการที่1นะครับพยายามระวังในเรื่องของการที่อยู่ในที่คนเยอะๆให้จำง่ายๆเลยครับ
ค่ะ
RSV ไม่ได้ติดแค่ในเด็กมันเป็นได้ทุกเพศทุกวัยทุกขณะด้วย
ค่ะ
อาจจะไม่ใช่แค่เฉพาะหน้าหนาวด้วยครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยครับเราเลี่ยงกันอยู่ในที่ที่คนเยอะๆเพราะที่ไหนที่คนเยอะมากที่ที่ไหนที่มีเด็กเยอะหรือแม้แต่คนแก่คนเจ็บเยอะแม้แต่ตามโรงพยาบาลถ้าไม่จำเป็นเนี่ยครับ
อืม ค่ะ
พวกนี้เนี่ยอาจจะเป็นแหล่งที่ทำให้เราติดเชื้อได้
เหมือนจะมีเชื้อโรคอยู่บริเวณนั้นค่อนข้างเยอะ
นะครับ ถูกเลยครับที่ไหนมีคนเยอะที่นั่นจะมีเชื้อแยะให้จำง่ายๆครับ อาจจะต้องเลี่ยงไว้
เชื้อโรคเยอะแยะนะคะค่ะ
ใช่ครับนี่คือข้อแรกเลยข้อ2 RSV เนี่ยครับถ้าเราล้างมือบ่อยๆเราใส่หน้ากากมันจะมีส่วนช่วยได้นะครับ
นั้นป้องกัน ไม่ไปอยู่ในพื้นที่ที่มีคนเยอะๆล้างมือบ่อยๆใส่หน้ากากแล้วมีวิธีป้องกันอย่างอื่นอีกไหมคะ
ครับ นั่นสิครับเพราะหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะบางทีต้องไปที่ที่คนเยอะๆนี่อย่างนี้คุณหมอห้ามไปตลาดห้ามไปห้างเหรอ
ค่ะ
จริงๆแล้วก็ยังไปได้นะครับคุณผู้ชมถ้าเรามีวิธีที่เสริมภูมิดังต่อไปนี้นะฮะข้อหนึ่งเลยครับคุณต้นอ้อก็คือว่าพยายามหาวิตามินที่เสริมภูมิทานเช่น
อืม
C นะครับวิตามิน C ซิงก์ก็ช่วยได้นะครับในเรื่องของหวัดด้วย
อืม ค่ะ อืม
ที่สำคัญก็คือให้ดื่มน้ำให้เยอะไว้ นะครับน้ำจะมีส่วนในการต้านการอักเสบ
อืมค่ะ
แล้วก็ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้ว่าเรามีโรคประจำตัวที่เสี่ยง RSV จดไว้เลยนะคุณผู้ชมนั่นก็คือโรคปอดและโรคหัวใจโรคทางเดินหายใจใครมีโรคปอดโรคทางเดินหายใจและโรคหัวใจจะมีสิทธิ์เสี่ยง RSV ได้มากกว่าคนทั่วไปเพราะฉะนั้นถ้าเราคุมโรคประจำตัวเราได้เนี่ยครับ
อืม
มันก็จะทำให้ไกลจาก RSV ได้ด้วยครับ
แล้วก็เรื่องของการออกกำลังกายด้วย
ถูกเลยใช่ครับ
ค่ะ ออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอก็เป็นเหมือนเป็นการเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเราเพราะว่าอย่างที่คุณหมอต้นบอกไปว่าการที่เรามีภูมิคุ้มกันที่ดีก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยป้องกันโรคได้เพราะว่า
ภูมิ จริงครับ
RSV นะคะเป็นไวรัสที่ยังไม่มียารักษาแล้วก็ยังไม่มีวัคซีนคือรักษาตามอาการถ้าเราหายได้ก็แสดงว่าเราภูมิคุ้มกันดี
เอาเลยคุณต้นอ้อผมได้ไอเดียจากคุณต้นอ้อเลยเดี๋ยวผมจะเขียนใบสั่งยาแล้วนะว่าออกกำลังวันละครึ่งชั่วโมงอย่างน้อยสักวันละครั้ง
ใช่ค่ะ แล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์กับร่างกายด้วยพักผ่อนให้เพียงพอ
ครับ
ดื่มน้ำให้เพียงพอด้วยเหมือนกันและสิ่งสำคัญเลยคือนอกจากเราจะออกกำลังกายดีแล้วรับประทานอาหารดีนอนดีแล้วแต่เราเครียด
ใช่ครับ อืม
นี่ก็จะทำให้ภูมิตกได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็ต้องไม่เครียดด้วยนะคะทั้งหมดนี้เลยเราก็สามารถป้องกันเชื้อไวรัส RSV ให้ห่างไกลจากตัวเราได้แล้ววันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอต้นนะคะที่นำเทคนิคดีๆในการดูแลสุขภาพมาฝากเราทุกคนด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ด้วยความยินดีครับขอบคุณคุณผู้ชมครับ
แบบนี้เนี่ยเราก็ต้องป้องกันตัวเองแล้วก็ดูแลตัวเองดีๆเลยนะคะเนี่ยว่าแต่ไวรัสในพืชล่ะคะเขาแพร่กระจายยังไงเหรอคะ
อ๋อ ถ้าเป็นไวรัสในพืชนะคะ ก็จะส่งต่อไวรัสจากพืชต้นหนึ่งไปยังพืชอีกต้นหนึ่งผ่านแมลงที่กินยางไม้ค่ะ แล้วถ้าเป็นในสัตว์นะคะ ก็จะมีการแพร่กระจายผ่านพวกแมลงที่กินเลือดนั่นเองค่ะ
โอ้ โรคอะไรบ้างเหรอคะที่เกิดจากไวรัสอะคะครู
ถ้าเป็นในคนนะคะ ก็จะมีเอดส์หัด อีสุกอีใส คางทูม ไข้หวัด ไข้หวัดใหญ่ โรคพิษสุนัขบ้า โปลิโอ ฝีดาษ ไข้เลือดออก ตาแดง ไข้เหลืองก็ใช่ค่ะ
อืม
แล้วถ้าตัวอย่างของโรคที่เกิดในพืชนะคะ ก็จะมีโรคใบด่างของยาสูบ ใบหงิกของพริก แคละแกนในข้าวก็ใช่ค่ะ แล้วถ้าในสัตว์ก็จะมีพวกโรคปากเปื่อยเท้าเปื่อยที่จะเจอในหมู แล้วก็จะมีไวรัส MBV ที่เจอในกุ้งกุลาดำค่ะ
เยอะมากเลยนะคะเนี่ย น้องๆ คะไวรัสเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีสมบัติของเซลล์ค่ะเพราะว่าไม่มีเยื่อหุ้มเซลล์แล้วก็ไซโทพลาซึมจึงถือว่าไวรัสเป็นเพียงอนุภาคไวรัสเท่านั้นซึ่งก็จะประกอบไปด้วยกรดนิวคลีอิกชนิด DNA แล้วก็ RNA แล้วก็ห่อหุ้มเปลือกด้วยโปรตีนแคปซิดค่ะ
ไวรัสนะคะจัดเป็นปรสิตภายในเซลล์อย่างแท้จริงค่ะ ดังนั้นไวรัสจำเป็นจะต้องอาศัยเซลล์เจ้าบ้านหรือว่า host ในการดำรงเผ่าพันธุ์ การสืบพันธุ์ของไวรัสนะคะจะต้องเกิดภายในเซลล์ของสิ่งมีชีวิตค่ะ และไวรัสนะคะจะสามารถที่จะส่งต่อพันธุกรรมจากเซลล์หนึ่งไปยังอีกเซลล์หนึ่งได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ไวรัสยังสามารถคุมกลไกการทำงานของ host เพื่อให้สร้างองค์ประกอบต่างๆของไวรัสขึ้นมาใหม่ได้ด้วยค่ะ
แล้วกลับมาพบกับคำถามและการหาคำตอบในชีวิตประจำวันด้วยวิทยาศาสตร์ได้ใหม่ใน Lab Zaa ท้าทดลองทาง ALTV ช่อง 4 ทีวีเรียนสนุกค่ะวันนี้ครูเช่และก็พี่แพรวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะแพลว
ค่ะ
ถ้าแพลวจะจามนะคะ แนะนำว่าให้ใช้มือปิดปาก หรือว่าจามตรงนี้เลยค่ะ
นี่เหรอคะ
ตรงใช่ค่ะ จะทำให้เชื้อโรคที่กระจายออกมาจากการจามหรือไวรัสเนี่ยติดอยู่บริเวณนี้ซึ่งจะไม่สัมผัสกับ สิ่งอื่นใด
อ๋อ
แต่เพื่อความปลอดภัยนี่เลยค่ะ
ค่ะ
แนะนำให้ใส่แมสค่ะ
ขอบคุณค่ะงั้นใส่แมสดีกว่าเนาะ
ใช่ค่ะ จะได้ไม่ติดกันเนาะ
ค่ะ อย่าบอกนะคะว่า
ไม่ติดค่ะ
งั้นใส่แมสก่อนไหมคะ
แค่ฝุ่นเฉย
อ๋อโอเคค่ะต้องใส่แล้วนะคะ
ๆค่ะเดี๋ยวไปหาแมสใส่เพิ่ม
<laughs>